ครับผมช่างหนูครับช่างหนูทำได้ทุกอย่างตามช่างหนูถนัดนะครับวันนี้ช่างหนูจะพาซ่อมตรวจเช็คทีวี LED ยี่ห้อชาร์ปครับผมรุ่นของมันก็เดี๋ยวดูด้านหลังก่อนนะครับเป็นทีวี LED นะครับ LC-39LE นะครับ 155M ก็นิ้วก็39 นิ้วเขาบอกว่าเปิดมาจอขาวไม่มีภาพต้องรอครึ่งชั่วโมงถึงได้ดูก็เป็นอยู่อย่างนั้นถ้ามาเปิดใหม่ก็เหมือนเดิมจอขาวแต่ทุ่มทิ้งอยู่แล้วครับผมนึกขึ้นมาได้ว่ามาหาช่างหนูดีกว่าเผื่อช่างหนูจะแก้ไขได้นะครับผมเดี๋ยวช่างหนูจะเสียบให้ดูนะครับว่าจอขาวแบบไหนดูนะครับสักครู่นะครับไฟเขียวขึ้นมานะครับ power เนี่ยครับเห็นไหมครับเห็นไหมครับเห็นเป็นอย่างนี้อาการแบบนี้นอนอยู่กาจนเล่นโทรศัพท์อยู่จนจะปิดทิ้งแล้วนะครับผมจะจับมาเหมือนจะเตะทิ้งและเสียงมาภาพมาพอดีเป็นอย่างนี้ทุกครั้งไปนะครับสรุปไปง่ายว่าคือร้อนและภาพมันติดออกมามันก็เรื่องแปลกอย่างหนึ่งปกติทีวีถ้าทุกอย่างเครื่องใช้ไฟฟ้าถ้าร้อนแล้วมันจะดับแต่ทีวีตัวนี้ร้อนแล้วจะติดและภาพจะมาเดี๋ยวช่างหนูจะทำให้ดูมันเป็นอาการเสียของจอนั่นเองนะครับผมครับก็ทำไมต้องใช้อุปกรณ์ตัวนี้ครับทีวีไดเป่านะครับถ้าเป็นแบบนี้ถ้าเราต้องความสะอาดแผ่นปริ้นสายแพรแล้วยังเป็นเหมือนเดิมกระหนูก็ได้ล้างไปแล้วครับมันเป็นแบบนี้นี่เขาเรียกว่าสเปรย์ทำความสะอาดแผ่นปริ้นมันแห้งง่ายนะครับผมไม่ทำให้ไม่รัดวงจรนะครับผมสเปรย์ทำความสะอาดแผ่นปริ้นนะครับแต่นี้เจ้าของเขาบอกว่ายังไม่ซ่อมกับทุนทรัพย์เขาน้อยจะแนะนำเขาว่าให้ดูอย่างนี้ไปก่อนถ้าดูอย่างนี้ได้เขาก็ทำอย่างนี้เลยไม่ต้องเสียเงินนะครับผมมาดูตรงนี้ครับอันนี้รุ่นนี้ไม่มี T-con นะครับผมเขาเรียกว่าเป็น T-bar นะครับผมมันเป็นซี่ไข่ซี่มันช่างหนูได้ล้างไปแล้วมันก็ไม่หายถอดล้างช็อกเก็ตนี่แล้วด้านในแล้วก็ไม่หายถ้ามันไม่หายมาก็วิธีสุดท้ายของช่างหนูครับมันเป็นอาการเสียของตัวนี้นะครับมันเสียของจอนี่ครับไอซีตัวนี้ถ้าเปลี่ยน ตัวนี้แล้วก็จะหายทันทีก็จะติดตลอดเปิดแล้วติดเลยเคยเห็นตัวทีวีไดเล็กแต่ทีวีไดเป่านะครับผมลองดูครับนี่ไดเป่าผมของภรรยานั่นเองนะครับนี่เอาร้อนนะครับผมเป่าเฉพาะตรงนี้เข้าไป นะครับไปดูเดี๋ยวจะภาพดูด้านหน้าครับเดี๋ยวจะดูว่ามันจะมีภาพออกมานะครับผม เป่าไม่เกิน20 วินะครับผมอันนี้ช่างหนูเปิดไว้นานแล้วครับราวครึ่งชั่วโมงยังไม่มีภาพมาเลยนะครับ นั่นเห็นไหมครับภาพขึ้นมาแล้วเดี๋ยวช่างหนูเปิดรีโมทหน่อยครับนี่แหละครับถ้ามันติดออกมาแล้วมันก็จะปกติทุกอย่างนะครับก็เจ้าของเขาได้มาดูวานนี้ช่างหนูก็ได้ทำให้เขาดูเขาบอกว่ายังไม่ซ่อมก็ได้ช่างหนูผมดูอย่างนี้ได้เขาก็จะจ่ายค่าแรงเป็นเบื้องต้นให้ครับค่าเสียเวลาผมเปลี่ยน IC ตัวที่ผมเป่าแล้วมันก็จะปกติเหมือนเดิมนั่นเองนะครับเห็นไหมครับถ้าอย่างนี้ดูได้ทั้งวันครับเดี๋ยวช่างหนูถ้าเปิดไว้สักประมาณครึ่งชั่วโมงแต่ถ้าเราปิดที่รีโมทไว้มันก็เปิดมาก็ติดเหมือนกันครับถ้าปิดนานไม่ได้นะครับถอดปลั๊กแล้วครับเดี๋ยวถอยดูนะครับว่าถอดมาแล้วเปิดมาจะเป็นยังไงครับถอดปลั๊กเลยครับไม่ต้องปิดครับ จอมืดไปแล้วนะครับเสียบปลั๊กใหม่นะครับหมับเข้าไปเหมือนเดิมนะครับถ้าเปิดไม่นานมันก็จะขึ้นมาเป็นจอขาวออกหลากเหมือนเดิมเดี๋ยวดูครับมันจะเป็นลักษณะไหนแบบไหนนะครับ ก็วัฏจักรเดิมนะครับและขณะนี้ นะครับก็ทำเหมือนเดิมครับทำใหม่ครับแปะปิ้นตัวนี้เลยนะครับผมถ้าเปลี่ยนก็จะปกติเขาเรียกว่าทีบาจอนั่นเองนะครับ ครับอันนี้มันไวหน่อยเพราะว่าเมื่อกี้ยังเปิดอยู่นะครับแต่ถ้าเราปิดที่รีโมทไว้สักประมาณชั่วโมงก็เปิดที่รีโมทได้อยู่ดีนะครับแต่ถ้าปิดไว้เป็นชั่วโมงกว่าไม่ได้นี่ครับเขาเรียกว่าทีวีไดเป่านะครับเคยเห็นแต่ทีวีไดเล็กนะครับอันนี้คือ <laughs> ใช้ไดเป่าผมก็ติดออกมานะครับผมจากประสบการณ์ของช่างหนูจากยี่ห้อนี้เป็นอย่างนี้นะครับยี่ห้อนี้นะครับจากประสบการณ์นะครับเอาไดเป่าแต่ปกติแล้วเครื่องใช้ไฟฟ้าถ้าร้อนแล้วก็จะดับแต่อันนี้ก็มันก็แปลกอีกแบบหนึ่งนะครับถ้าร้อนแล้วที่ก็ติดออกมานะครับเปิดดูทำแบบช่างหนูก็ได้นะครับแต่เบื้องต้นจริงๆแล้วเราต้องล้างก่อนแบบที่หนูบอกว่าเอาสเปรย์ตัวนี้สเปรย์ล้างนะครับที่ล้างสายแพรนะครับผมล้างช็อกเก็ตจอก็ลองดูก่อนล้างยี่ห้ออื่นนะครับช่างหนูล้างแล้วมันก็เป็นเหมือนเดิมเขาเรียกว่าต้องใช้แบบวิธีการเป่าทีวีไดเป่าแบบช่างหนูว่านั่นเองนะครับผมถ้าจะดูได้บ้านก็ดูไปก่อนเอาไดเป่าไปก่อนครับไดเป่าของภรรยาก็เอามาก็ไว้ที่เก่าเลยเดี๋ยวเขาจะบ่นเราแล้วก็ดูได้ตลอดทั้งวันหมดมื้อเป็นอาการเสียของจอนั่นเองนะครับผมเขาเรียกว่า IC ที่บาร์มันเสีย นะครับผมก็ช่างหนูนำสาระดีๆมาให้ดูนะครับจากประสบการณ์ก็บ้านๆยังไม่ถึงมือช่างก็ทำได้แบบนี้ทดลองได้นะครับผมถ้าจะซ่อมก็ส่งช่างอันนี้ถ้าเปลี่ยนไอซีตัวที่หนูเป่าแล้วก็จะใช้ได้ปกติก็แค่นี้นะครับก็สาระดีๆครับช่างหนูนำมาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่างหนูด้วยครับเป็นกำลังใจกันนะครับผมก็มีอะไรดีๆเทคนิคดีๆง่ายๆช่างหนูจะนำมาให้ดูทุกครั้งนะครับผมไม่มีคำว่าปิดบังนะครับผมโอเคนะครับก็สวัสดีครับผมเดี๋ยวเอาทีวีรีโมทปิดครับ
ที่น้องฝนพาชมเมื่อกี้นะ
ก็ดูไปชั่วโมงกว่าปิดที่รีโมท
ก็ยังมีอีกเยอะเลย
ถ้านานจัดถ้าเปิดมาจะขาวแต่เราเปิดเลยมันจะปกติ ดูนะครับ
เช้านี้เราจะกินก๋วยเตี๋ยวนะคะ
เห็นไหมติดเลย แต่ทิ้งไว้นานมันก็ ความเย็นมีมันก็จอขาวเหมือนเดิม
ใช่ รดน้ำแล้วรอได้เลย